สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้พามาดูน้าแซ็กก่อนฮะ
ลงทีหนึ่งพังแล้ว
พังแล้วบอ โอ้ คือไม่แต่งคอบอะ ไอ้ยะ อืม ฝีมือไหม อืม <laughs> นี่ครับห้าโมงแล้วครับ ก็มาขับแมคโครเล่นครับ เอา ฮะ อะไรนะ เอาไปจอดวะ เอาไปจอดไหม เขาจอดแล้วใช่ไหม
เออก็เอาไปจอด
เออ
ให้เอาไปจอด
<laughs> ไปเดินไปจอดครับผม เลิกงานแล้ว โอ้ อาเซก เอ๊ะอันนั้นใครอ่ะ วัยรุ่นตัวนั้น ก็เสียเกาะเหรอวะ มันเสียเกาะเหรอวะ ใครวะ มันเสียเกาะเหรอวะ หน้าคล้ายๆครับ ในซูมใกล้ๆสิ ใช่เสียเกาะไหม บอแมนนะ วัยรุ่นมาแล้วครับ เอ๋ คุยกับใครวะ โอ้กว้างขวางเลยว้าแซก โอ้ไอ้นี่ ไปไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บ ไปวัยรุ่นมาแต่ไหนวะ อย่าเดินไปเด้อแซกแซกแซก แซกแซก ไหนนะให้วัยรุ่นขับดิ อ๋อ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  ไหนให้วัยรุ่นลองขับดูดิ ไหนลองลองขึ้นไปจับก่อนดิแซก control ไป เอาขึ้นไป อะไร
ลงอ่ะ ตาเลย
ไปนั่งนั่งนั่งตักนะเซกดูไปไปให้เซกสอนเออ โอ้เอาให้เซกสอน <laughs> เซกสอนวัยรุ่นหน่อยได้เอง เออเดินให้เดินเอาเดินไปเดินไป เออนี่แหละ เดี๋ยวให้จับเดี๋ยวให้จับ <laughs> ไปไปเดินไป เออ สอนขึ้นลูกหน่อยนี่เว้ย แล้วอย่าหันมาทางนี้ได้เอง เอาให้สอนครับ ให้สอนเดินก่อนตอนแรกให้สอนเดินก่อนเออ เออเอ็งอาจจะมีเด้อ เออ เออ ไอ้ยะเฮ้ยเป็นนี่หว่าเฮ้ย เป็นนะนี่ <laughs>
ฝั่งนี้มือซ้ายนี่
ฮะ
ซ้ายเลี้ยวขวามือซ้ายนี่
โอ
ซ้าย้เลี้ยวขวา
เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินให้ตรงเด้ออย่าตกสาเด้อ นี่ครับต้องให้เป็นทีละนิดครับ ผ่านไหมผ่านยังผ่านแล้วโอ้ตักดินใส่รถได้เลยนะนี่ ตักได้เลย อยู่คือพ่อเหมือนพ่อกับลูกเลยเหรอ
พ่อสอนลูก
พ่อสอนลูกเหรอ
พ่อสอนลูก
เฮ้ยตกสาได้เองเอาเอาเอา โอ้ สอนวัยรุ่นหน่อย เฮ้ยมีอะไรแข็งแข็งแทงตูดเองไหม อ๋อ
จากจาก
สีดัก ฮ่าฮ่าฮ่า เซ็กเซ็กเซ็ก ไอ้นี่
ต่อ ขับรถโน้น มือสั่นเลย
มือสั่นบ่เดินเด้อเดินเด้อ
เฮ้ยกันขาวด้วย
เดินไปนู่นเด้อเดินไปนู่นเด้อ อ่า คำก่อนคำก่อน อ่านี่ครับต้องสอนทีละนิดต้องสอนทีละนิดเดี๋ยวก็เป็น จานรออะไรเห็นไหม <laughs> จานโอ
เบียร์เลยนะ
เนี่ย เร็ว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  เห็นไหมจานอรอแล้ว
มันเบม
<laughs> ไอ้ทางนึง มาทางนี้มาทางนี้ <laughs> เดินไปเดินไป <laughs> นี่ครับเป็นภาพที่น่าเอ็นดูครับ ไปอีกไปอีก <laughs> ต้องเกาทางให้วิ่งด้วยเอา ไปไปรุ่น อย่าไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น อีกทางนึงอีกทางนึง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ๋อ <laughs> อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ไปพบกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ เริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ